ทุกคนคะกันแดดตัวเก่งของเอเจอไปขนาดนี้ แต่ยังสวยเป๊ะปังอยู่ได้คือนางเลิศจริง อ่ะ พลีชีพหน้าสดกันไปเลย สภาพขนาดนี้ออกไปไหนหน้าสดคงไม่ไหวหรอก แต่หน้าสวยๆของเออะเสกได้ด้วยกันแดดนิวสกินตัวนี้เลยจ้าเขาทำมาเพื่อผิวสาวไทยอย่างเราโดยเฉพาะเลย สีของเขาจะไม่ได้ขาวจั๊วจนทำให้หน้าเราลอย แต่กลืนกับสีผิวสุดๆ เนื้อมูสบางเบาหน้า แต่ปกปิดขั้นเทพ ไม่ว่าจะเป็นรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำเอาอยู่หมด ด้วยนวัตกรรมขั้นสุดที่ทั้งปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วก็บำรุงผิวไปพร้อมๆกัน มาพร้อมกับส่วนผสมไฮยาลูรอนซึ่งช่วยกักเก็บน้ำเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเด้งอิ่มฟู และก็มีนาโนแม็กซ์วิตามินซีช่วยผิวกระจ่างใสลดเลือนจุดด่างดำเสริมสร้างคอลลาเจน และใช้นวัตกรรม Encapsulation ล็อกประสิทธิภาพส่วนผสมให้ซึมลงสู่ผิวแล้วค่อยแตกตัวไปบำรุง กันรังสี ยู วี ได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะที่สำคัญเขาป้องกันแสงสีฟ้าจากจอคอมและก็จอมือถือด้วยนะ สวยครบสูตรเป็นกันแดดที่ตอบโจทย์สาวๆอย่างเรามาก มาเดี๋ยวมาทดสอบประสิทธิภาพการติดทนบ้างนะคะ ดูสิว่าจะติดแมสไหม โอ้ไม่ติดเลยค่ะคุมมันได้ดีไม่เยิ้มกันน้ำกันเหงื่อได้หนึบสุดๆ ไม่เป็นคราบแน่นอนค่ะ แม้ว่าจะเดินตากฝน ของจริงคือดีมากเลยนะทุกคน ไปหามาลองด่วนๆเลยจ้า กันแดดนิวสกิน